เป็นวิดีโอนะ
อ้าว
เป็นวิดีโอ เดินลงมาเดินลงมา
ไป
สาวๆสวยๆ เฮงเฮงปังปัง
หิงหิงปังปัง
มันตั้งมันถ่ายหรือยังเนี่ย
เออถ่ายยังวะ
ไม่รู้วิดีโอวิดีโอ
ยัง อ๋อเนี่ยถ่ายแล้ว
วิดีโอ เดินมาแล้ว ตกใจเนอะ
มันตามมันตาม
ตกใจ คนอยู่นี่หันมาแล้ว
เดี๋ยวเอาใหม่ stop stop แล้วก็เดี๋ยวน้องถ่ายก่อนเห็นไหมมันตามคนแรกอ่ะ
เออเออเออ
stop เลย
stop
stop แล้วก็เดี๋ยวน้องถ่ายใหม่
stop มันไม่หยุด
มันก็จะหยุดไม่ไม่ไม่ถ้าเราให้มันหยุดเราต้องทำอย่างนี้แล้วถ้าเราจะให้มันถ่ายใหม่อ่ะกดโอเค
นี่กล้อง อ่ะอ่ะ เอา
เดี๋ยวนะ
ปิดก่อนปิดก่อนเอาพี่ถ่ายคนเดียวอ่ะ พี่จะหยุดแต่ให้ถ่ายคนเดียวยังไง
หยุดแล้ว
ไม่ไม่หนูจะบันทึก
ก็บันทึกไปเลยสิกดบันทึกของน้องอ่ะ
นี่ไงก็กดบันทึกตรงเนี้ย มันบันทึก